สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ TVD Star ค่ะ
TVD Star ค่ะ
พบกับยูแล้วก็น้องอังนะคะวันนี้
ค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้นะพวกเราสองสาวสวย
ค่ะ ใครบอกคะ
หมวย X เออ
เอาที่ไหนไปเอ็กนะคะ หมวยก็ไม่ได้จะหมวยเลยนะทำอะไรไม่ปรึกษาพี่เลยนะ
เจ๊ เออนานนิดนึงอะไรนี้เมคเอา
ค่ะนะคะเห็นเราสองคนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเราต้องมีข่าวต่างๆนะคะ ในวงการบันเทิงนะมาเมาส์
แน่นอนค่ะวันนี้นะจะบอกว่าประเด็นนะฮอตฮอตทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วนะคะ เรียกว่าแต่ละข่าวนี้นะคะ ใครพลาดข่าวไหนไปนะคะตกข่าวแน่นอนค่ะน้องอัง
ค่ะ ตกค่ะเอาค่ะ
เอาค่ะ รับรองว่า
แน่นอนค่ะ
เชยสุดๆ
แน่นอนนะแค่เราสองคนยังเถียงกันยกใหญ่เลยจะเอาข่าวแบบโอ๊ยข่าวนู้นข่าว่นี้น่าสนใจไปหมดเลยเนาะ
ใช มันเยอะไปหมดค่ะตอนนี้แล้วแต่ละข่าวนะคะเรียกว่าโอ้โหเดี๋ยวช้าไปเดี๋ยวช้าไปเพราะว่า
ใช่ เออกลัวคุณผู้ชมจะแบบไม่ทันไง
มันเยอะไปหมดจริงๆตอนนี้นะคะงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะกับข่าวเมาๆนะคะในวงการบันเทิง
ค่ะ ค่ะ เข้าช่วงแรกของเราก่อนดีกว่าค่ะเจ
ใช่ลืมเข้าช่วงของเรานะคะกับช่วงอะไร
๊ Star Update ค่ะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะงั้นเราไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่าวันนี้เรามีข่าวของใครมาอัปเดตยังไงคะอัง
ค่ะ ขอเปิดช่วงได้หนุ่มๆนะมาหนุ่มแบบ
พี่ก็เข้าใจอะค่ะว่าอังเป็นคนแบบนี้อะ
ไม่ใช่ก็แบบว่านะเอาใจสาวๆนิดนึงเรารู้ว่าคุณแบบคุณผู้หญิง
ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ไม่คิดอะไรเลยไม่คิดอะไรเลยไม่ชอบไม่ชอบค่ะแต่ว่าเอาใจคุณสาวๆไง
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยเมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าอยากเป็นกุ๊บกิ๊บมาก
ไอ้เจ๊ใส่ร้ายน้องไม่จริงไม่ดีนะคะ
อยากจะรับโทรศัพท์แทนมาริโอมากไม่ค่อยอะไรเลยแต่อยากรับโทรศัพท์แทนมาริโอ
แค่ไปยืนจิกกับแบบ
โทรใครโทรมาอะไรอย่างงี้
อย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ค่ะกับหนุ่มมาริโอเลยนะคะที่เขาบอกว่าเพิ่งมีภาพยนตร์เรื่องบางกอกกังฟูไปตอนนี้ก็เข้าโรงไปเรี่ยบร้อยแล้วอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า
ค่ะ ใช ว่า
วันที่วันแรกรอบสื่อไง
วันรอบสื่อแถลง
นั่นแหละเราก็แบบกรี๊ดกราดแบบมาริโอมาริโอเสร็จปุ๊บมี
รอบสื่อไปดาราเยอะแยะมากมาย
big surprise ค่ะเจ
คืออะไรคะ
๊ สาวกุ๊บกิ๊บของเราค่ะหอบช่อดอกไม้โอ้ยนะ
ร้องไห้เลยไหม
ร้องไห้สิคะเจ๊นะ
<laughs> ส่วนตัวตลอดค่ะไปงานเนี่ยนะ
นั่นแหละไปดูดีกว่าภาพบรรยากาศเป็นยังไงนะ
หวานไหมหวานไหม
นั่นแหละเดี๋ยวไปฟังหนุ่มโอเดี๋ยวเขาปลื้มหรือไม่ปลื้ม
ดูเสียงเขาเริ่ มต่ำลง
แต่เขาได้ข่าว
<laughs> งั้นไปดู
แว่วๆว่าหนุ่มโอปลื้มปลื้มจริงไม่จริงไม่รู้ไปดูดีกว่าค่ะ
อะไร ปื้ม ดูจิกกัดนะคะงั้นไปดูมาริโอค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็กำลังใจเยอะเลยครับผมก็อยากไปดูหนังแล้วครับตอนนี้
อ่าปลื้มไหมคะ
ปลื้มครับก็ดีครับก็แบบกิฟก็เอาดอกไม้มาให้ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมเขาบอกก่อนล่วงหน้าไหม
ก็เซอร์ไพรส์ฮะก็คือไม่ได้บอกก่อนนะก็
แล้วจะชวนครอบครั หนักด้วยเปล่า
ชวนครับก็วันนี้ก็ตั้งใจแบบว่าอยากให้พามาดูหนังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พาครอบครัวมาดูด้วยครับ
คือตอนแรกรู้ว่ากิฟจะมาแต่ไม่รู้ว่าจะมอบช่อดอกไม้
ใช่ครับผม
ตื้นตันไหมเล่า
อะไรนะฮะ
ตื้นตันไหม
ตื้นตันไหมก็ happy ครับเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีครับ
แสดงว่าตอนนี้เราตอกย้ำว่าความรักของเราทั้งคู่ยังหวานอยู่
ครับผม
สนิทมากขึ้น
ครับ
ครอบครัวโอ้มาด้วยใช่ไหมคะ
ครอบครัวไม่มาครับพอดีเขาติด
มา
ครับ
แต่ครอบครัวกิ๊บมา
ก็มีหลายคนนะมีทั้งเพื่อนทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็พามาดูกันครับ
วันนี้ถือว่าแนะนำเป็นทางการเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ
แนะนำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมคะ
แนะนำ
รีบแฟนๆนะครับที่รอชมภาพยนตร์นะครับ
แนะนำเป็นทางการอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าหรือว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละความสัมพันธ์ของเราอะไรเงี้ย
เอาพร้อมแล้วนะฮะที่โรงนะครับ 16 12 13 14 ขออภัยนะครับเชิญเตรียมชมภาพยนตร์นะครับที่โรงภาพยนตร์นะครับ 12
หมาย ถึงครอบครัวผมกับกิฟต์อะครับ รู้จักกันอยู่แล้วครับ อ๋อไม่หรอกครับก็เราต้องทำงานครับก็เข้าใจอยู่แล้วครับ
แสดงว่ากลับมาคราวนี้เข้าใจกันมากขึ้น
ครับผม
แนบแน่นกันมากขึ้น
ครับแน่นอนนะ
ค่ะจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังครับเพราะว่ากิฟเขาก็ถ่ายละครอะไรเงี้ยก็มีละครของโอเราก็มีหนังด้วยครับ
มีติดต่อเข้ามาบ้างเปล่าคะพี่โอ
ตอนนี้เรื่องนะละครด้วยกันยัง
คู่กันอ่ะ
ทีมงานคะทีมงานคะขอกระดาษทิชชู่ด่วนค่ะเพราะว่ามีคนนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ค่ะ
เจ๊เอาไปกระโปรงเจ๊ได้มา
<laughs> เอาไปกางเกงในกระโปรงกางเกงในด้วย
<laughs> ไม่ไหวแล้วอะ แค่วันนั้นนะจะบอกให้ว่าแบบว่าโอ้โหทิ่มแทงใจมากมาดูวันนี้อีกนะ
เออ
<gasps> อ้ายเต็มเลยเขาบอกอีกว่าปลื้ม
อะไรมันจะขนาดนั้นมันจะส่วนตัวไปหรือเปล่าดูเขาร้องไห้ด้วยมีร้องไห้
คือแบบปลื้ม
รับรางวัลไปเลย
เจ๊
<laughs> รับ
<laughs> เจ๊หน้าหนูเหมือน
รางวัลเจ้าบทบาท
<laughs> หน้าหนูทำเหมือนกุ๊บกิ๊บบ้างไหมดูสิ
เหมือน
เออจริงเหรอไปบอกกับมาริโอดีกว่า
กรุบกริบมาก
<laughs> กรุบกรีบนะกรุบกรีบ
กรุบกริบมากอ่ะก็เรียกว่าคราวนี้กลับมาหลังจากที่เขาแบบว่าแยกกันไปคราวแล้วงอนกันนี้ตอนนี้กลับมารู้สึกว่าจะสวีทหวานซะเหลือเกินเห็นมาริโอที่ไหนเห็นกุ๊บกิ๊บที่นั่นแล้วก็หลังๆนี้ไปเดินสยามมีภาพถ่ายกันมาแบบหวานมาก
อ๋อ อืม เขาก็เปิดตัวอย่างเต็มที่แล้วอะมือที่สามอย่างเราก็ต้องถอยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เราสามเหรอพี่ว่าเราเป็นมือที่10มั้งเนี่ยเพราะว่าคนอยากได้มาริโอกันทั่วประเทศ
เออนั่นแหละ แต่งานนี้นะมีการควงเข้าไปดูหนังด้วย
พี่มีแนะนำอีกหนึ่งมาริโอ
เจ๋ง ค่ะ อะไรเหรอคะมาริโอเกมมาริโอเหรอ
ใช่
ไม่เอามั้ง
เอาไว้
ตัวแบบพูดตรงๆนะเหมือนไอ้สวิตไอ้สคัชชิ่งของ
อะไรอะไร อย่าไปกัดน้องเขาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยอยากรู้นะคะ
โอเคจบ โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมจะใครอะไรยังไง
ใครยังไงนะคะ
จบกันที่ว่าตอนนี้เขาหวานกันมากเขาก็ปลื้มมากสาวกุ๊บกิ๊บบอกว่านะเขินจะเอาดอกช่อดอกไม้มาให้มาริโอคนเดียวก็ไม่ได้ก็เลยหอบมาสองดอกหอบช่อ
อืม กลัว คนจะมองว่าแบบว่า มาเพื่อมาริโอคนเดียวหรือเปล่า
ให้เป้อารักช่อหนึ่งอะไรอย่างงี้แก้เขิน
แก้เขินนะคะอ่ะเรียกได้ว่าเคลียร์กันไปสำหรับข่าวนี้นะคะอ่ะมาที่ข่าวสาวๆกันบ้างดีกว่านะคะน้องอัง
ค่ะ ค่ะ นะเอางี้ดีกว่าภาพหลุด
ภาพหลุดอะไรยังไง
ภาพหลุดอังเซ็กซี่ <laughs> ไม่ใช่สาวนี่แนนนี่เกอรี่เบอรี่ของเราบอกว่าตอนนี้นะมีภาพหลุดจูจุ๊บกับสาวด้วยกันเขาบอกว่า
จัดรายการนี่ปวดหัวมากเลยนะ เห็นแล้วเห็นที่อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยละ
นะแบบ
อันนั้นนี่เปลี่ยนไปเมื่อก่อนนี้ยังมีหนุ่มๆอยู่เลย
ฝาก ไม่ต้องเมื่อก่อนตอนนี้เขาก็มีแฟนผู้ชายนะเขาก็คบเป็นผู้ชายแต่ว่าตอนนี้นะ
เอาเหรอแล้วเขาไปจูจุ๊บกับสาวๆได้ไง
นั่นแหละเราก็เลยแบบว่าไปเจอสาวแนนนี่ก็เลยถามว่าแนนนี่หาเคลียร์ข่าวนี้ด่วนค่ะว่าแนนนี่แบบว่าแอบชอบผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ค่ะ ตอนถามแบบนี้เลยป่ะ
ทำแบบนี้แหละแนนนี่ก็แบบตบออกมา <laughs> โอเคค่ะไปฟังแนนนี่กันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> อ่าค่ะ
อ๋อสงสัยเป็นรูปในรายการนะคะ
รายการอะไรยังไงคะ
รายการอะไร
ไปรายการ เพื่อนผู้หญิงผมดำๆอะคะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นรายการชื่อ Girlfriend ก็คือแบบไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนจูบเล่น
อืม
ใช่ก็คือเหมือนแบบจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่การเป็นการแข่งขันหรือเป็นอย่างนั้นหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันเหมือนกับแบบว่าจะเรียกว่าอะไรเพราะว่ารายการนั้นมันจะเน้นความสดใสแล้วก็เพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วคือจะมันก็คือเหมือนเป็นการแบบเล่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นแบบเหมือนภาพขึ้นเพื่อมันเป็นภาพนิ่งอ่ะ
ถ้าเป็นภาพนิ่งคงมีคน crop มามั้งคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือรายการที่ on air ไปแล้ว
อ๋อ
และนี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
อืมแล้วเป็นภาพ
ภาพมันน่าเกลียดไหมครับ
ไม่เคยยังไม่เคยเห็นเลยค่ะแต่ว่าตอนที่ทำก็คือแบบเล่นๆอะไรเงี้ยอืม
อันนี้แบบรายการนี้ที่ไปถ่ายที่แถวทะเลด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะนี่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยกับเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันแล้วจะมีการแบบเอ้ยดูจูงมือหอมแก้มหรือแบบว่าแบบจุ๊บกันเล่นๆอะไรเงี้ยไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลย
อย่างนี้มันจะนำเสนอออกทีวีได้ ไหม
ก็ on air รายการเขาก็ on air ไปแล้วนะคะ
เหรอนานออก
คือมันไม่ใช่เป็นอารมณ์แบบอื้อหือเน้นแบบเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรอย่างงี้แต่คือมันก็เป็นอารมณ์แบบน่ารักสดใสแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครคอมเมนต์อะไรเข้ามาเลย
อืม
on air ไป2-3 อาทิตย์แล้วอะค่ะ
อืม
ถามถึงความสักนิดนึงกับคารินณวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ปากแข็งเปล่าเพราะบางคนอาจจะมองว่านันนี่ปากแข็งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปากแข็งแต่นี่มองว่าคนที่คบกันคนที่คบเอ้ยคบกันไม่จำเป็นต้องมานั่งป่าวประกาศให้ใครรู้ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นอะไรกันแต่หนูรู้สึกว่า ในณวันนี้ที่เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันเราจะคบกันโดยที่เราจะใช้คำว่าอะไรก็ตามมันก็คือเหมือนกัน
แต่ถือว่าสนิทใช่ไหมครับกับ
อืม
สนิทที่สุดใช่ไหม
สนิทเลย
ก็คือสนิทที่สุดค่ะก็คือยังเป็นคนที่คุยยังคบแล้วก็สบายใจที่สุด
เมื่อไหร่จะพัฒนาครับตามความรู้สึกของนันนี่เพราะทุกที่ผ่านมานันนี่ก็ไม่เคยปิด
ทุกวันนี้นี่ว่า ในทุกๆวันที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าในเรื่องที่จะต้องแบบอุ้ยมานั่งเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันเลยนี่ว่ามันยังไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่านี่ว่าตอนเนี้ยคือคนเขามองอ่ะเขาก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไรโดยที่เราไม่ต้องมาย้ำตรงนั้นก็ได้
เออนะเขาบอกว่าก็เป็นภาพหลุดออกมาเขาบอกว่ามีคนปล่อยเพราะว่าเป็นรายการ
ค่ะ มันเป็น มันเป็นการเล่นเกมในรายการอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบว่าจะมาจุ๊บๆอะไรกันจริงๆค่ะ
หนึ่ง ใช่ ก็แบบเป็นเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่าเอ๊ะมีคนปล่อยแบบโปรโมทรายการหรือเปล่าแต่ on air ไปแล้วนะเขาบอกว่าไม่ซีค่ะแดนนี่ไม่ซีสำหรับเรื่องนี้
อ่า แปลว่าอะไรไม่ซี
ไม่ซีเรียสเจน
แกล้งเล่นแหม
เจ๊อย่านี่คือ
รู้ แหมฉันรู้แล้วฉันแย่เล่น
รีบแอปใหญ่เลยแอปแบบเจ๊
แอนนี่ไม่ตบฉันจะตบเอง
เออนะแล้วก็เขาก็แบบว่าเหมือนกับอัปเดตเรื่องความรักเขาด้วยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงคืบหน้าจะเรียกแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
นะคะ ค่ะ ใครใครใคร
กับแฟนเขาไงแฟนหนุ่มเขาไม่ยอมใช้คำว่าแฟนเขาบอกเป็นเพื่อนสนิทแต่เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราใช้คำอะไรกันแต่คนภายนอกมองเข้ามาก็รู้
อ๋อเป็นเพื่อนสนิท อืม อืม เออไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
เขาหวานขนาด ค่ะไดโนฟิน
เอ
ไปไกลก็นั่นแหละเคลียร์ไปเรียบร้อยค่ะ
นะคะ ก็เคลียร์กันไปนะคะสำหรับสาวคนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปพักเบรกนะคะเดี๋ยวขออัปเดตหนึ่งข่าวแล้วกันค่ะน้องอางติดตามกันมานานนะสำหรับเรื่องของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็สาวแอนนี่บรูคนะคะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการนัดไกล่เกลี่ยกันอีกรอบแล้วที่ศาลอาญานะคะถนนรัชดาภิเษกนี่เองโดยศาลนะคะนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่ฟิล์มนะคะดารานักร้องค่าย
เอ อ ค่ะ นะ ค่ะ
RS เนี่ยนะคะเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวรุ่งนภาหรือว่าสาวแอนนี่นั่นเองนะ
ค่ะ
โดยเป็นจำเลยนะคะฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะว่าเมื่อวันที่ 17 กันยาปี 53 นะคะจำเลยก็คือแอนนี่เนี่ยไปออกรายการนะคะคือรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง
อื ม
3 แล้วก็รายการตีสิบในวันที่
ค่ะ
27 กันยายนนะคะเพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่าออกสื่อนะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องฟิล์มทำให้คนเนี่ยแบบว่าคิดว่าเป็นฟิล์มคิดอะไรอย่างนี้คือมันเหมือนเป็นการ
เออ โด่งดังนะโอ้ยรายการนุ้งนู่นนี่โอ้ยออกหมด่ค่ะ
ใช อะไรอย่างนี้นะคะฟิล์มก็เลยยื่นเรื่องร้องนะคะโดยให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าโจทก์เป็นบิดาเรียกว่านี่แหละเป็นการหมิ่นประมาทนะคะเพราะว่ายังไม่มีอะไรที่แน่นอนว่าตนเนี่ยเป็นพ่อหรือเปล่าตรวจก็ไม่ได้ตรวจอะไรอย่างนี้แต่ว่าไปออกรายการแล้วไปออกสื่อสาธารณประชาชนเนี่ยตัวเองถือว่าเสียหาย
ค่ะ เออใช่ DNA ก็ยังไม่ชัดเจ น ใช่เหมือนเสียชื่อเสียงไง
นะคะ
ค่ะ
โดยต้องบอกว่าศาลนะคะได้ถามคำให้การแล้วก็มีการสอบนะคะโดยหลังจากนั้นเนี่ยนางสาวแอนนี่นะคะก็ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวนะคะโดยสาบานตนซึ่งไม่ต้องวางหลักทรัพย์นะคะพิจารณาคดีมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวนะคะแล้วก็จะนัดฟิล์มกับแอนนี่มาอีกครั้งในวันที่7พฤศจิกายนนี้
เออนะก็ยังไม่จบกันสักทีสำหรับเรื่องนี้นะโอ้ยืดเยื้อกันมากใช
อย่าง อีกยาวยาวพี่ว่านะคะอาจจะประมาณว่าทีน้องอะไรทีคายูนี่คงประมาณว่าเข้าอนุบาลไปแล้วหรือเปล่า
่ ค่ะ นั่นดีไม่ดีนะอาจจะแบบว่าแตกเนื้อหนุ่มแล้วกัน <laughs> เออ
อาจจะโตแล้วคดีก็ยังไม่จบยังไม่รู้นะคะว่าพ่อหนูอยู่ไหนพ่อหนูอยู่ไหน
เอออีกหน่อยอาจจะออกมาตามหาพ่อตัวเอง
อาจจะต้องออกซิงเกิล
<laughs>
<laughs> พ่อหนูอยู่ไหนพ่อหนูอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
เออเอากันเป็นไกลๆเลยนะเจ๊ขนาดนั้นเชียวค่ะ
ก็รอติดตามแล้วกันสำหรับคู่นี้นะคะว่าจะจบลงอย่างไรก็เดี๋ยว7 พฤศจิกามีเรื่องคดีมาอีกแหละอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตแล้วกันเนาะค่ะ
นะคะอ่ะช่วงนี้พักก่อนไหม
พักค่ะ
พักข่าวเหนื่อยมากนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮอตอีกเอ
อ่ะ อีนิวนะคะเรามีข่าวสารต่างๆในวงการบันเทิงมากมายจะมีข่าวอะไรบ้างกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
อค่ะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่านตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะ ช่วงที่ 2 ของ TVD Star นะคะ กับช่วงนี้เลย e-news นะคะอ่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราจะมาอัปเดตข่าวคราวต่างๆนะคะ
E News นะ
ในวงการบันเทิงที่เรียกได้ว่าข่าวไหนฮอตข่าวไหนฮิตนะคะ อยู่ในกระแสนะคะ เราเอามาอัปเดตคุณผู้ชมนะได้รับทราบกันเลย
ค่ะ แน่นอนนะสำหรับวันนี้นะ อัปเดตเพิ่มเติมค่ะเจ๊
ค่ะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ถ้าใครติดตามข่าวสารอยู่นะคะ คู่นี้ค่ะ ไม่จบสักทีค่ะน้องอัง
ไม่จบ ตอนแรกเราคิดว่าจะจบแล้วแต่คำว่า
คิดว่าเงียบไปแล้ว
อโหสิกรรมโอเค ทุกอย่างคงจะจบนะเพราะนางร้ายเป็นคนพูดไงนางเอกก็คงจะจบ
ค่ะ
แต่ไม่จบค่ะเจ๊ยังไงคะตอนนี้
ไม่จบค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะของสาวชมพู่อารยานะแล้วก็สาวออยสลุตาค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีเรื่องราวกันตั้งแต่ต้องเล่านิดนึงว่าคือหนุ่มน็อตเนี่ยเขาเคยเป็นแฟนเก่า
อ
ขืองสาวออยมาแล้วเขาก็อาจจะมี feel แบบว่ามาถามแฟนเก่าอย่างนู้นอย่างนี้มีภาพสวีทออกมาอาจจะแบบว่าคำพูดอาจจะจิกกัดกันนิดนึง
ม นั่นแหละนั่นแหละ ก็คืออย่างที่บอกไงที่ว่ารายการไงเขาต้องพูดความจริงไงล้วงลับอะไรอย่างงี้ก็ต้องพูดความจริงพอแค่พูดความจริงแค่นั้นแหละค่ะเป็นประเด็นเลยใหญ่โตแล้วนะ
อะไรอย่างนี้ ค่ะ เป็นข่าวเลย
ล่าสุดนะจากที่แบบว่าสาวออยบอกไอโหสิกรรมปุ๊บก็ยังมีทวิตเตอร์ขึ้นมาอีกบอกว่าโอ๊ยอยากหน้าเหมือนสาวออยสรุตาจัง
ก็จะจบ ค่ะ ค่ะแต่ว่าทวิตเตอร์นี้นะถ้ามันเป็นทวิตเตอร์คนทั่วไปคงไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันมาจากทวิตเตอร์ของสาวชมพู่
นะเสร็จปุ๊บ แต่ว่าเจ๊
ค่ะ
สาวชมพู่ของเรานะคะก็ออกมาแถลงข่าวขอโทษไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสาวออยของเรานะตอนนี้ก็บอกว่า ยังไงคะเจ๊ไม่เชื่อไม่จริงอะไรอย่างงี้
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวชมพู่นะคะออกมาบอกว่าทวิตเตอร์เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยคะมันไปอยู่ที่การ login ของผู้จัดการส่วนตัวเขาคือพี่หวานเจี๊ยบคือ่พี่หวานเจี๊ยบเนี่ยนะคะจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่แล้วพี่หวานเจี๊ยบเนี่ยนะคะก็จะมีเพื่อน
เออ account เขาใช ค่ะ เอ
แก๊งเพื่อนนี่แหละแล้วคือเขาไปเที่ยวกันแล้วกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ด้วยความที่ก็นิดนึงแหละเป็นพวกอยู่เป็นเพื่อนชมพู่
อ อืม คือถ้าอย่างเราก็จะหยิบมือถือกันมาเล่นอะไรอย่างงี้ไง
ก็จะอาจจะแหย่เล่นแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าในการ
ค่ะ
login นั้นอ่ะในการ
คือนั่นเป็น account ของพี่ชมพู่
ใช่อันนั้นนะคือพี่หวานเจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัว เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีหน้าที่ในการที่จะทวิตตอบทวิตแฟนคลับ
เออ
ซึ่งดาราบางคนจะทำแบบนี้นะจะให้ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยทำให้ดูให้
ใช่ค่ะ
เพื่อนเนี่ยก็จะแกล้งเล่นกันในกลุ่มเพื่อนๆ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นชื่อของพี่ชมพู่เขา
เออ เออนั่นแหละ
ก็เลยทวิตมาว่าอยากหน้าเหมือนออยจ้า
สรุตาใช
ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตกันไปทีเดียว
่
ซึ่งชมพู่ก็ออกมาบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง
ใช่
อ่ะ
นี่ไงแล้วล่าสุดนะชมที่เขาบอกว่าชมพู่ออกมาแถลงข่าวขอโทษทุกอย่างแล้วแล้ว
ค่ะ ใช่ให้จบ
แล้วสาวออยก็บอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อว่าแบบว่าประมาณแบบไม่ค่อยอยากเชื่อว่าอืม
ไม่รู้ เขาบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าชมพู่เนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าแบบว่ามันจะมีใครมาโพสต์ทวิตของเขาอะไรอย่างนี้
อืมนั่นแหละ เออแต่ว่าคนที่เป็นคนโพสต์นะคะเขาก็ออกมายอมรับนะบอกว่า
ค่ะ อืม
ขอโทษด้วยคือเขาไม่รู้เขาก็แบบขอโทษนู่นนี่นั่นต่างๆนานาก็นั่นแหละแต่สาวออยก็บอกว่าตอนนี้นะก็กำลังจะฟ้องเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่กำลังดูเรื่องนี้อยู่ว่าอาจจะฟ้องก็ได้อืม
ใช่ ใช่นะคะเดี๋ยวต้องอ่านต้องพูดคำพูดออยนิดนึงเดี๋ยวขอเป็นออยนิดนึงนะคะก็บอกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็คืออยาก
นมด้วยค่ะเจ๊นมนม <laughs> โอเคค่ะ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ขอเวลานะไม่ทำก่อนนะคะ บอกคืออยากรู้เจตนาคนโพสต์ว่าคิดอะไรอยู่อะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนทำไมต้องเอ่ยชื่อเราล่ะ
ค่ะ เออนะ
เอาเราไปเกี่ยวอะไรด้วยทำไมไม่โพสต์กันเองจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องกบน้อง
เออมันก็จริงนะมันก็มีให้คิดนะเจ๊
อะไรก็ว่าไป ชื่อมีเป็นแสนทำไมต้องมาเป็นออยแล้วออยไม่ใช่ออยธรรมดาด้วยออยสรุตา
เออ ออยสรุตาแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีข่าวกันด้วย
ระบุขนาดนั้นก็ใช้ชื่อคนอื่นสิทำไมต้องใช้ชื่อออยด้วยทำไปอะไรก็50-50
อืม
นะคะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็ขอบอกเลยแล้วกันนะเพราะว่าใครทำอะไรไว้ก็รู้อยู่แก่ใจ
เออ นั่นแหละ
ทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นนะคะตอนแรกก็คิดว่ามันจะจบแล้วนะ
ค่ะ
คิดว่าจะต้องโอเคเรียบร้อยจบไปแล้วแต่ทำไมต้องมาเจอแบบนี้อีกแล้วคิดว่าขอโทษเนี่ยมันจะแบบว่ารู้สึกหรอเพราะว่าเขาไม่ได้เอ่ยปาก
จะรู้สึกดีขึ้นหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้พูดมาว่าขอโทษออย
เออขอโทษคนที่เกี่ยวข้องเขาบอก
อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าจะขอโทษจริงเนี่ยต้องขอโทษระบุชื่อสิว่าขอโทษออย
ค่ะ
ที่ตอนทวิตยังทวิตชื่อเลยว่าชื่อออยแล้วทำไมขอโทษไม่ขอโทษหรอว่าขอโทษออย อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วที่ตอนขอโทษเนี่ยทำไมถึงไม่พูดชื่อออกมาขอโทษบอกว่าขอโทษ
เออนะ
อาจจะหมายถึงคนอื่นก็ได้
อื
จะหมายถึงนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านได้แต่ไม่ได้ขอโทษว่าออย
ม อืม อ๋อ คือตอนนี้เขาต้องการว่าให้ขอโทษขอโทษออยสรุตาด้วย
ค่ะก็บอกว่าเป็นชื่อออยนี้แล้วบอกนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยนะมีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือมีบอกว่าทางบ้านเนี่ยเริ่มเบื่อกับข่าวแบบนี้เยอะมากแล้วอยากจะให้คุณออยนี่คะออกจากวงการไปเลยจบจบืสิ้นสิ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายนะต้องบอกว่าต้องมาได้ยินเรื่องแบบนี้อีกก็เบื่อแล้ว
ค่ะ ของใครนะของพี่ออยเหรอคะ อ่า อ ม ค่ะ อืม เออ
มันมีแต่ข่าวเช้าข่าวเช้าแล้วก็ข่าวเช้าไม่มีข่าวดีมาเลยสาวออยเนี่ย
นั่นแหละนะแต่ก็สงสารเขาเนาะมันก็จริงนะทำไมต้องออยสรุตานี่ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาอาจจะแบบตอนนั้นนะคนโพสต์อาจจะอารมณ์แบบว่าเล่นๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะใช่ว่าใครคิดอะไรยังไง้แต่ว่าก็คอยดูกันต่อไปเพราะเรื่องนี้ก็ยังไม่จบอีกค่ะคุณผู้ชมแต่อยากจะบอกว่านะนี่ไม่ใช่กรณีแรกนะคะที่การ
อืม ค่ะ ใช่ สนุกสนุกกันในกลุ่มอะไรอย่างนี ค่ะ ค่ะ
ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
แบบนี้นะไอ้แบบว่าไอ้โพสต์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 เนี่ยมันจริงมันมีมานานแล้ว
ใช่เพราะว่า ถ้าย้อนความไปข้างหลังนะแบบว่าหลายคู่หลายกรณีนะในวงการบ้านเรานะคะ
ตีกันมาเยอะแล้วค่ะไอ้จะบอกให้แล้วพูดอย่างหนึ่งก่อนที่น้องอังจะเล่าข่าวนี้จะบอกเลยว่าเคยเจอกับตัวเหมือนกันนะไอ้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กไอ้พวก
ค่ะ ค่ะ
Facebook Twitter
ทวิตเตอร์ BB
BB เนี่ยค่ะ ตีกันมาเยอะแล้วค่ะเพราะว่าการพิมพ์เนี่ยเราสนุก
มันพาดพิงไง
แต่ว่าคนอ่านเนี่ยเขาไม่รู้
ค่ะ
feel ว่าเฮ้ยเนี่ยคือคำพูดที่เราหัวเราะ
เออ
บางทีอาจจะบอกว่า หมั่นไส้เราอาจจะพูดแบบหมั่นไส้ขำๆแต่ว่าคนอื่นอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องมาหมั่นไส้เรา
เออ ฉันหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไมหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเธอไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่เคย เจอกับตัวมาเหมือนกันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะคะอ่ะไปพูดถึงดาราก็มีมาหลายข่าวแล้ว
เออ ค่ะมา แต่ว่าในวงการนะจะยกตัวอย่างนะคะอย่างกรณีของสาวพลอยเชอร์มานนะคะที่ได้ทวิตข้อความว่า
อืม เออใช่เป็นเรื่องราวใหญ่โต
ไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรค่ะนี่ถึงไปให้ข่าวว่ายังคุยกับพี่ต้าทางอีเมลทั้งที่มันเป็นเรื่องภายในอย่ามาบอกพลอยนะคะว่ามันไม่ได้ให้ข่าวแล้วหมาที่ไหนให้ข่าวเหรอคะ
อืม อันนี้จำได้ค่ะว่าเป็นข่าวใครกับใคร
อันนี้ฮือฮามากนะใช่ไหม
จำได้เลยเพราะว่ายังไปสัมภาษณ์ไปเลยนะคะนั่นคือตอนกรณีของสาวพลอยเชอร์มานกับคุณไดแดน่า
ค่ะ ค่ะ คือพูดอย่างนี้นะพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บใครๆก็รู้
ค่ะ
ว่าพี่พลอยเอ่ยถึงใคร
ใช่เพราะว่าสาวไดเขาเคยเป็นแฟนเก่าหนุ่มนาวินต้ามาก่อนอะไรเงี้ย
เอ อ แรงนะ
ก็แรงนะมันแรงตรงที่แบบว่าแล้วหมาที่ไหนอะไรอย่างงี้เพราะว่าสาวพลอยเขาเป็นคนแรงแบบนี้อยู่แล้วเคยมีก่อนหน้านี้ก็เรื่องรอบนึงแล้วที่ว่าที่ให้แบบว่าพูดถึงเรื่องนักข่าวแล้วแตงโมมาโพสอะไรก็เป็นเรื่องที่ว่าแตงโมโดนแบนไปครั้งหนึ่งแล้วไง
หมาที่ไหนให้ข่าวล่ะคะ เออใช่ใช่ใช่แต่เรื่องนี้กว่าจะจบลงได้ก็เหนื่อยนะแต่ก็ไม่จบได้ด้วยดีนะคะต่างฝ่ายก็ต่างแบบ
อืม ค่ะ ใช่
สะบัดผมใส่กัน
ใช่แบบว่าไปเจอตามงานแล้วก็หาว่าหัวเราะเยาะใส่กันอีกอะไรที่มีเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็คือต่างคนก็ต่างเงียบกันไปตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาจะแบบเป็นยังไงอะไรแต่ว่าพลอยเขาก็
เอ อ เออ นั่นแหละ
happy ลันลากับพี่ต้าเนอะ
ค่ะและอีกคู่หนึ่งนะคู่เขาเรียกว่าคู่นางสาวไทยเลยนะ
อืม เอออันนี้ก็ยังเป็นเรื่องกันอยู่เลยนะ
สำหรับสาวปุ๊กลุกนะที่เหมือนกับว่าโพสต์ของตัวเองขึ้นมานะคะโพสต์บอกว่ากรุณาพูดให้ชัดและงดดัด
ค่ะ ดัดไม้เหรอคะ
เออ ดัดเสียงอะเจ๊นี่นะเขาก็เหมือนพาดพิงเหมือนกับว่าคือสาวปุ๊กลุกนะเขาเป็นนางสาวไทยใช่ปะแล้วก็พออีกปีหนึ่งก็เป็นสาวอีกคนนึงสาวฟ้าหรือเปล่าใช่แล้วเขาก็บอกว่ากรุณาพูดให้ชัดและงดดัดค่ะ
<laughs> เออ ค่ะ ใช่ อืมน้องฟ้า ใช่เออ
เขาก็รู้เลยว่าพาดพิงถึงใครก็หมายกันว่าการใช้ภาษาไทยไงเพราะสาวฟ้าเราจะพูดแบบนะสำเนียงฝรั่งนิดนึงภาษาไทย
ใช่ นิดนึงไม่ชัดนะคะแต่ก็ตอนนี้ก็จริงๆแล้วมันจะมีอีกหลายข้อความตามมาเลยนะแต่ว่า
นี่ยังมีอีกนะอันนี้ก็ฮอตเหมือนกันนะพี่เมพิษ
อ่ะ อ่ะ
ที่เขาบอกขึ้นพาดพิงหนุ่มริทเดอะสตาร์นะคะประมาณว่า
เออเอออันนี้ตาม
ไม่ค่อยจะแมน
อืม
<laughs> อันนี้ได้แบบว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้หญิงนะอันนี้เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ค่ะ ใช่นะคะ
นี่ก็เป็นกรณีกันไปนะคะแต่สุดท้ายนะเขาก็คือสาวเมย์ต้องมาออกขอโทษผ่านสื่อนะเรื่องถึงจะจบกันไปได้
อืม ใช่จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายกรณีนะจำได้ไหมที่เป็นพี่ตุ๊กกี้ที่ทวิตว่าอะไรอะทำไมเราเป็นเด็กอีสานอะไรงี้แล้วถึงว่าไม่พูดภาษาอีสานทำไมถึงแบบว่าไม่ยอมพูดคนก็ตีไปว่าเป็นเด็กเด็กเดอะสตาร์เป็นแบบอะไรเป็นสิงโตเป็นพี่รุธเป็นอะไรตอนนั้นก็ไปตามข่าวกันมากมาย
เยอะ ค่ะ เอ อ ใช่กับนี่ด้วยไงพลอยเสียงเล็กๆอ่ะกับสาวแพมปานพินอันนั้นแบบว่าทำให้แพมปานพินเป็นที่รู้จักเลยนะว่าปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมจริงๆแล้วนะมันจะมีอีกหลายกรณีมากนะที่แบบว่าโพสต์แล้วก็โอ้โหก่อนหน้านี้ที่แรงๆเลยก็เป็นอะไรนะก๊อปไม้ที่พูดถึงสาวแฟนอะอะไรนะที่สาวดิวพูดถึงกลุ่มเพื่อนที่เขามีเรื่องกันอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าใช้คำศัพท์แรงมากซึ่งต้องบอกจริงๆว่าบางทีเนี่ยอะเข้าใจว่าพวก
นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ เอ อ
Facebook Twitter เนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่คุณเป็นดารา
ใช่แต่ แล้วมีคนติดตามเยอะ
ใช่คุณเป็นคนของสาธารณะเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะทำอะไรบางทีมันต้องระวังไงน้องอัง
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะพูดแบบ อ่ะถ้าเราพูดขึ้นมาว่าแบบว่ามาอย่างที่บอกว่าเกลียดไม่ชอบคนจะต้องถ้าตอนนั้นคุณมีข่าวกับใครอยู่นะรับรองว่าคนจะต้องไปผูกอืม
เอ อ นะ เป็นประเด็นอย่าว่าแต่คนในวงการนะเพื่อนๆก็เหมือนกันใครที่เล่นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะจะโพสต์อะไรจะพิมพ์อะไรลงไปก็พยายามคิดนิดนึงนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาอ่านหรือมาติดตามเขาอาจจะเสียความรู้สึกไงกับแค่คำพิมพ์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นภาษาพิมพ์ที่มันเป็นอยู่ในโลกโซเชียลอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืมอืม ใช่ อืม
แต่มันก็สามารถที่จะทำลายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะไม่อยากให้เป็นศึกน้ำลายหรือศึกแบบ
อืม
ตัวอักษรไงเนาะ
ก็มากมายก็มันจะมีเรื่องราวที่เราเห็นกันมาหลายเคสตัวอย่างมากมายแล้วก็จริงว่าหลังๆเขาก็มีนี่นะมาตรการป้องกันที่แบบว่าถ้าโพสอะไรที่มันทำให้แบบว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าโพสอะไรแล้วมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเขาก็สามารถดำเนินคดีได้ด้วยนะหลังๆก็ถึงต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ต้อง
โอเค ค่ะ ใช่ใช่ ระวังกันหน่อยค่ะ
คิดนิดนึงละกันนะคะน้องๆนะอ่ะ
มาค่ะ
ก็เรียกว่าจบไปสำหรับประเด็นนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นอะไรอะภัยโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ไหม
ใช่เพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กดีนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ ใช้ให้ถูก
ทำใช้ถูกแล้วก็ใช้ด้านดีดีกว่านะ
ค่ะ อืม
โอเคค่ะ
ค่ะอ่ะ มาอัปเดตนี่กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับอาการป่วยล่าสุดนะคะของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ค่ะน้องอังรู้เปล่าว่าเขาเนี่ยนะคะเข้าผ่าตัดโดยด่วนเลยที่เนื้องอกที่มดลูกผู้หญิงจะเป็นบ่อยนะ
ค่ะ ค่ะ เยอะเยอะดาราเป็นหลายคน
ใช่ไหม เป็นเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าเหมือนพักผ่อนน้อยไหม
ใช
อาหารเลือกรับประทานไม่ได้แล้วก็ผู้หญิงเราเขาบอกว่าจริงแล้วมีโอกาสเป็นนะ
่ อืม
80% เลยนะอังถ้าเราไม่
เยอะ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ข้อมูลนะคะจากข่าวสดออนไลน์นะคะรายงานว่าเมื่อเวลานะคะ 20.00 น.นี่เองที่โรงพยาบาลพญาไทนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็คือพี่ฮายของเรานะคะไปเข้าแถลงข่าวนะคะอาการป่วยเนื้องอกที่มดลูกนะคะหลังตรวจพบก้อนเนื้องอกนะขนาด9เซนติเมตรโอ้โหตายแล้วถือว่าใหญ่นะ
ค่ะ ใหญ่อันนี้คือตรวจพบตอนปี 2553
9 เซนใหญ่เหมือนกันนะ ปลายปี 53 นะคะหลังจากนั้นก็ไม่สามารถเคลียร์งานได้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะเลื่อนการผ่าไปเรื่อยจนเมื่อล่าสุดนี่แหละ
เอ อ ค่ะ ชะล่าใจไง
ก็กินคนเรามันทำงานก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนนะบางทีอ่ะใช่ไหมกลัวผ่าไปอย่างน้อยพักฟื้นก็เป็นเดือน2เดือน
เออนะ ค่ะ ใช
อ่ะเราคิดดูว่าบางทีเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าพวกลูกทุ่งนะอ่างงานวัดเนี่ยส่วนมากจะไปร้องงานวัดแล้วเขาจัดแล้วเขาใหญ่โตคนก็จ้องจะไปดูถ้ายกเลิกไปก็
่ ค่ะ แต่เจ๊ยังไงสุขภาพของเราก็สำคัญที่สุดนะคะอ่ะดูอย่างนี้ดีกว่ากรณีของพี่อาภาพรเป็นตัวอย่างดีกว่าค่ะ
หมด ค่ะ ใช่ก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเนี่ยแหละเพิ่งจะมาผ่าโหไล่ไปสิปลายปี53มาผ่าเมื่อวันที่9ที่ผ่านมานี่เอง
เกือบปลายปีอีกปีหนึ่งเกือบปีค่ะ
ก็ ครึ่งเดือนได้นะคะเพราะว่ามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะเนี่ยคนเรานะถ้าไม่ถึงจุดสุดนะไม่ทำหรอกไม่ผ่าหรอก
ค่ะ นั่นแหละถึงบอกว่าให้ดูกรณีนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าปวดท้องแล้วก็ปวดหลังอย่างรุนแรงนะคะจึงต้องเข้ารับการตรวจแล้วก็ผ่าร่างกายนะคะพบว่าก้อนเนื้องอกนะจากเดิม9เซนติเมตรคุณผู้ชมขยายใหญ่ขึ้นค่ะเป็น11เซนติเมตรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ 9 10 11
2 เซนในเวลา6เดือนนะ
2 เซน เออนะ
โหยมันมองว่ามันน้อยคุณผู้ชมแต่มันคือก้อนเนื้อลายนะ2เซนนี่ก็ประมาณอย่างนี้นะใหญ่นะ
เจพูดจริงๆก้อนเนื้อละแค่ครึ่งเซนมันก็เยอะแล้วนะ
มันก็อันตรายแล้วล่ะอันนี้ซัดมา9เซน11เซนโอ้ตายเท่านี้นะ
ใช่ เออใหญ่ไม่ได้อยู่ในร่างกายเราคิดดูแล้วกันค่ะ
นะคะอ่ะต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเขาอย่างที่บอกว่าน้องอังบอกว่าคือมีอาการปวดมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องงานเพราะว่าไหนจะต้องเลี้ยงคนไหนจะต้อง
ค่ะ ใช่ เออภาระเขาเยอะพี่ฮายอภพรเขาเป็นคนที่ห่วงลูกน้องมากอะเจ๊เออ
มีเทิง มีทัวร์อีก ใช่เขา มีแบบว่าทีมงานเยอะแล้วเขาก็ออกต่างจังหวัดกันแบบว่าเป็นร้อยๆชีวิตนะ
ไม่ได้นะใช่ อื ม
คะถึงจะต้องมีแบบว่ารอตัดสินใจนะคะล่าสุดนี้ก็คือมาตรวจนะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆบอกว่ามันปวดท้องมากปวดท้องแล้วก็ป่วยเป็นไทรอยด์ด้วยนะคะจึงต้องมีการอัปเดตร่างกายตลอดเวลาแล้วก็ล่าสุดนะคะก็เรียกว่าอาการนะคะค่อนข้างโชคดีที่ก้อนเนื้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในมดลูกจึงไม่เป็นอันตรายมากนอกจากนี้นะคะแพทย์ได้บอกว่าก้อนเนื้อที่พบนะเป็นเนื้อดีด้วยโชคดีไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออถือว่ายังโชคดีมากนะ
99% ก็หายห่วงได้ว่าจะไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะแต่ว่ายืนยันว่ายังสามารถมีลูกได้เพราะว่าไม่ได้ตัดเอามดลูกออกไปนะคะเพียงแค่เฉือนเอาก้อนเนื้อซึ่งอยู่บนมดลูกเนี่ยออกไปโดยใช้กล้องนะหลังจากนี้ก็คงให้พักฟื้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
7-10 วันนะคะหลังจากนั้นก็ 11 กันยาก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม
เออนะ
ก็แหมคิ้วทอง
แต่ก็ดีใจนะที่พี่เขาไม่เป็นอะไรก้อนเนื้อยังเป็นก้อนเนื้อดีแต่แรกก็ตกใจนะโอ้ยตายแล้วผ่าตัดเนื้องอกแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยแต่สุดท้ายนะคะการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดี
ค่ะ ก็ดีไปนะคะ ใช่ ไม่แต่พี่เป็นห่วงมากเลยอังใช่ไหมเพราะว่าเอาตอนที่คุณแม่พี่ไปผ่านะจะบอกว่าเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะที่คุณแม่เนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้
ค่ะ ค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วพี่อาภาพรเนี่ยเขาต้องเต้น ร้องแล้วเขาใส่ส้นสูงสูงมาก
ใช่แค่ส้นสูงนะก็เสียสุขภาพเจ๊ค่ะ
มีส่วนนะแล้วคือไปเต้นเนี่ยพี่ว่าอาจจะหลังๆคงต้องพักการเต้นเพราะว่าเขาบอกว่าข้างในเนี่ยเวลาผ่ามันไม่สามารถจะแห้งหรือหายได้ภายในแค่
ใช้เวลาเป็นปีใช่
วันสองวัน หมอแม่ของพี่นี่แม่คุณแม่นี่ไม่ให้ยกของหนักไม่ให้ขึ้นบันไดแบบเร็วอะไรอย่างนี้เลยนะ
เออค่ะนั่นแหละก็ยังไงพี่อาภาพรก็ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นแล้วกันนะคะนะ
อืม ค่ะ อ่ะก็ขอให้หายไวๆแล้วกันก็ฝากถึงคนอื่นๆด้วยแล้วกันว่าอย่าชะล่าใจนะถ้ามีเวลาหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีอาการแบบนี้ก็รีบตรวจรีบรักษาดีกว่าเนอะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเจ๊เวลาของเรานะคะก็หมดลงอีกแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตายแล้วเล่าข่าวไม่หมดขนาดไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชม
<laughs> คุณผู้ชมจะบอกว่าเหลือข่าวเยอะมากแต่ว่าเราก็แบบว่าเมาท์มอยกันไปก็เดี๋ยวรอติดตามรายการของเราต่อไปแล้วกันเนอะ
ค่ะ ติดตามพรุ่งนี้เนาะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
พี่ยูแล้วก็น้องอังนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ